สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้ในวันนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวตุลเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ Hierophant นะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะดิวกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะดิวกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลน่าจะ เอ่อ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ น่าจะมีการพัฒนานะคะ คืบหน้าไปมากๆเลยนะคะอืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณมีความพึงพอใจ ตัวเขามีความพึงพอใจในความสัมพันธ์นะคะ บางคนเจอกันจากการเดินทางนะคะ บางคนเจอกันจาก การทำบุญนะที่ผ่านมาเนาะ เจอกันใน เขาเรียกว่า สถานที่ที่เป็นสถานที่แบบ เขาสถานที่เขาที่เขาทำบุญกันอะ ทำบุญทำทานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย กิจกรรมดีๆอะค่ะ เออ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ซึ่งมันรู้สึกว่ามันมีความพออกพอใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีการสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เบื้องต้นนะ แต่ก็อาจจะอยากที่จะพัฒนามากกว่านี้ อยากจะได้คอมมิตเมนต์มากกว่านี้ อะไรประมาณนี้ แต่ก็เป็นบรรยากาศที่ดี เป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์สถานการณ์แล้วก็บรรยากาศในความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สามดาบ อู้ ทำไมสามดาบขึ้นมาล่ะ สองดาบนะคะ บางคนน่าจะอยู่ไกลกันเนาะ Emperor นะคะ และเป็นไพ่ The Star ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เอ่อ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีเมษลัคนาเมษแหละ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะ บางคนอาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เจอกันจากการเดินทางจากสื่อโซเชียลจากอะไรประมาณนี้ ซึ่งเมื่อเจอกันแล้วมันก็ต้องแยกย้ายถูกต้องปะ คุณอาจจะได้เจอคนไกล อาจจะได้คุยกับคนไกลนะคะ คุณคุยกับคนกับชาวต่างชาติ หรือคนที่อยู่ต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ซึ่งไม่สามารถที่จะแบบมาพบมาเจอกันได้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะ ไพ่สามดาบเนาะ เป็นปัญหาจุกจิกใจอะไรประมาณนี้ ซึ่งอาจจะมีระยะทางนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ หรือต่างกันด้วยศาสนาอายุก็ได้นะคะ วัฒนธรรมประเพณี ซึ่ง มันเป็นช่องว่างในความสัมพันธ์ที่ทำให้ เกิดปัญหานะคะ จุกจิกกวนใจอะไรประมาณนี้ บางคนดีลกับชาวต่างชาติเนาะ ก็ต้องใช้ภาษาต่างชาติในการสื่อสารกัน ซึ่งอาจจะเกิดการสื่อสารผิดพลาดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่า ดีลกับคนต่างถิ่นแดนไกล ดีลกับชาวต่างชาติ หรือว่าดีลกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ต่างอำเภออยู่ไกลๆนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เจอ ไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้จับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวคุณเริ่มที่จะมีความไม่ secure นะคะ ไม่มั่นคง แล้วก็ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่ายังมีการสื่อสารอะไรกันอยู่ไหม ไพ่ The Star นะคะ ก็ยังบ่งบอกว่ายังมีการสื่อสารนะคะ แต่ว่าอาจจะน้อยลงประมาณนั้นนะคะ หรือบางคนมารู้ทีหลังนะคะว่า คนที่คุณดิวอยู่ คนที่คุณได้ connection มาเนี่ย เขามีครอบครัวแล้วนะ เออ มีไพ่ Emperor มีไพ่สามดาบนะคะ เป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว เป็นคนที่มีภาระพันธะความรับผิดชอบอยู่แล้ว ก็คุณก็อาจจะบล็อกเขาไปเลยก็ได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศหรือว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูของชาวตุลก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่แฮงแมนค่ะ คุณมีความสงสัยในตัวเขาเยอะมากเหมือนกันนะ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ สงสัยกับคำพูดของเขากับการกระทำของเขาซึ่งสวนทางกัน นะคะ ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเชื่อได้ไหม นะคะ การกระทำที่กระทำมาเนี่ยเชื่อได้ไหมนะคะ ไพ่ Justice นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เอ่อ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาไม่รู้สึกว่าตัวคุณสงสัยในตัวเขาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน คุณพยายามที่จะใช้สตินะคะ ใช้ตรรกะเหตุผลที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้มากกว่าใช้อารมณ์ คือวางอารมณ์ไว้ก่อนนะแต่ถามว่ามันมีอารมณ์และความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องไหมใช่ ก็คนเราชอบกันนะเนาะ เออ คุณชอบเขาแน่นอนมันก็มีความชอบอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ในความชอบของคุณนั้นนะคุณวางไว้ก่อน แล้วคุณก็ใช้สตินะคะ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ว่าคำพูดและการกระทำที่ที่ที่เขาสื่อมาให้คุณได้รับรู้ให้คุณได้สัมผัสเนี่ย มันจริงมากขนาดไหน คุณเริ่มที่จะไม่ค่อยที่จะไว้ใจเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนกับอยากจะแฮงความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อนนะคะ คุณเริ่มไม่มั่นใจว่าเขาเป็นในแบบที่คุณวาดไว้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึงคนคนนั้นค่ะ คิดแล้วรู้สึกอย่างไรต่อชาวตุลมาดูกันค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณคะ เจ็ดดาบค่ะ โอ้ชัด เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ถ้าหากว่าคุณดิวกับคนคนนี้นะ แล้วมีการแบบพูดคุยที่แบบจะช่วยเหลือในเรื่องราวของการเงินหยิบยืมอะไรอย่างเงี้ย คุณตัดเขาทิ้งไปได้เลยนะ เออ คุณไม่ต้องไปเป็นเจ้าบุญทุ่ม เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ให้เขานะ ไม่ต้องเป็นแบบแม่ยกพ่อยกให้เขานะ เออ คนคนนี้ หวังผลประโยชน์ แล้วก็คิดว่าคุณเป็น เป็นตัวเลือกทางเลือกที่ดีอีก connection หนึ่งในชีวิตของเขาได้เลย เออ สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากเขา จากคุณได้อะไรประมาณนี้นะคะ เขาสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคุณได้ คุณเป็น choice ที่ดีอีก connection หนึ่งของเขา ที่เขาจะ keep ไว้อะค่ะ ประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่ไม่อ่านได้จากหน้าไพ่ เขามีความลับปิดบังคุณแน่นอน ไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดดาบนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าตัวคุณน่ะ น่าจะจัดการได้ง่าย เพราะว่ามีไพ่เด็กถือดาบเข้ามาพร้อมกับไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ประมาณนี้นะ คือมันเหมือนกับว่าเขาคิดว่า คุณเป็นเด็กอะเด็กถือดาบอะที่ที่เอาแต่ใจ ถ้าเขาเอาใจนิดหน่อย เขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเดินไพ่สามไม้เท้าค่ะ แน่นอนมันจะมีการรอคอยเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าใครรอใครนะคุณรอเขาหรือเขารอคุณ สี่ถ้วย ถ้าหากว่าจะมีการพูดคุยที่จะได้พบได้เจอกันก็ยังไม่ได้เจอนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ อย่างที่เมย์บอกอะค่ะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว แล้วเขาก็ปิดบังคุณ หรืออาจจะไม่ใช่คนที่มีเจ้าของก็ได้นะ แต่ว่าอาจจะมีความลับที่ปิดบังคุณอะที่ไม่สามารถที่จะแบบมาเจอคุณได้ สม่ำเสมอกับคุณได้ หรือมี connection หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในอนาคตถ้าหากว่ามีการวางแผนที่จะเจอ คุณจะไม่ได้เจอ นะคะ คุณจะผิดหวัง อืม ประมาณนั้นไพ่บอกประมาณนี้เลย ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้กับเขาคนเนี้ย คุณจะไม่ได้ดังหวังนะคะ สิ่งที่เขาพูดเชื่อไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม ประมาณนั้น เขาจะมีแต่คำพูดอะค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่กลับมาคิดเยอะคิดมากเองในความสัมพันธ์ ถ้าหากว่ายังมี ถือคนคนนี้อยู่นะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เอ่อ ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าเข้ามาในคำแนะนำค่อนข้างที่จะหลายราศีเหมือนกันนะคะ อ่ะ ไพ่หกดาบด้วยนะคะ หนึ่งดาบค่ะ ตัดสินใจนะคะ สิบดาบนะคะ ไพ่บอกว่า เอ่อ อย่าให้มันนานกว่านี้นะ ถ้าหากว่ามีสัญญาณ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ สัญญาณอะไร สัญญาณเอ๊ะ นะคะ สัญญาณเอ๊ะ สัญญาณแบบ เขาเรียกว่าอย่าปิดเซนส์ตัวเองอะนะคะ ถ้าหากว่ามันมีสัญญาณเตือนขึ้นมา คุณควรจะ เกิดความระแวงสงสัยแล้วพิสูจน์ความจริงนะคะ อย่าให้มันนานกว่านี้ อย่าปิดเซนส์ตัวเองก็แล้วกันนะคะ แล้วค่อยๆวางความรู้สึก วาง passion นะคะ วางอารมณ์ลง แล้วหยิบเหตุผลตรรกะ แล้วก็ มองความสัมพันธ์นี้ในแง่ของความเป็นจริงมากที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่หลอกตัวเอง ไม่ให้ความหวังตัวเองนะคะ แล้วค่อยๆพิจารณาตัดสินใจ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ